สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ในงานมงคลเลยนะคะ นั่นก็คือขนมชั้นนั่นเองค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ผสมแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะมีน้ำกะทิ น้ำกะทินี้จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิคั้นสดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายมีเกลือค่ะเราจะนำไปต้มให้ได้ความเข้มข้นเป็นน้ำเชื่อมนั่นเอง
เราจะผสมส่วนผสมของน้ำกะทินะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเกลือ รวมกันเลยนะคะ จากนั้นนำไปตั้งไฟ ให้เดือดแล้วก็มีความเข้มข้นค่ะ
ส่วนผสมที่2ของเรานะคะ ก็คือส่วนผสมของแป้งนั่นเองค่ะ ก็จะมีตัวน้ำเชื่อมก็คือน้ำกะทิที่เราไปต้มนะคะแล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมัน แล้วก็สุดท้ายเป็นแป้งท้าวยายม่อมนะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำกะทินะคะ เราจะแบ่งน้ำกะทิตัวนี้ออกเป็น1/4ถ้วย เพื่อทำเป็นสีขาวนะคะ ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมีน้ำใบเตยเพื่อทำเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ วันนี้เราทำ2สีนะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนการผสมแป้งกันเลยค่ะ
เราจะผสมแป้งทั้ง3ชนิดเข้าด้วยกันนะคะ แป้งท้าวยายม่อมค่ะ เทลงไปเลย แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า จากนั้นนะคะ เราจะนวดคนๆก่อนพอให้มันเข้ากัน ทำหลุมตรงกลางค่ะ เราจะค่อยๆใส่ตัวน้ำเชื่อมที่เป็นน้ำกะทิลงไปนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆใส่ให้มันปั้นเป็นก้อนสามารถนวดได้นะคะ อย่าใส่ เยอะจนเกินไปเพราะมันจะเหลวนะ ตัวขนมชั้นนะคะ เราก็จะมีแป้งทั้ง3ตัวเนาะ มันจะเพิ่มความ นุ่ม แล้วก็ตัวแป้งเท้าและแป้งมันเนี่ย มันจะเพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับขนมชั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ เราจะใช้วิธีการนวดแป้งค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อเพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับแป้งอีกนะคะ เมื่อเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราจะนวดแป้งประมาณ 5 นาทีนะ เวลานวดแป้งนะคะ ให้ใช้สันมือตรงนี้ ในการนวด ดันออกไป ดึงเข้ามา ดันออกไป ดึงเข้ามา ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมส่วนผสมของน้ำเชื่อมลงไป แล้วก็นวดเลยค่ะ ค่อยๆเติมจนหมดนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากัน น้ำเชื่อมที่ใส่ต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ เมื่อมันเริ่มเป็นน้ำแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเทลงไปเลย เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่ง ตัวนี้นะคะ แบ่งแป้งออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งนะคะ เราจะใส่สีเขียวคือใบเตย ส่วนที่2 เมื่อแบ่งแล้วเราจะใส่น้ำกะทินะคะ ก็จะเป็น2ส่วนนะคะ เมื่อแบ่งแป้งเป็น2ส่วนแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยนำไปนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวไปพักแป้งกันครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน
ตัวพิมพ์นะคะ เราก็จะนำพิมพ์มานึ่งไว้ให้ร้อนประมาณ 5 นาที แล้วก็ตัวพิมพ์ต้องทาน้ำมันบางๆด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมติดตัวพิมพ์นะคะ แล้วก็นำมานึ่งประมาณ 5 นาที พอครบ 5 นาทีเราจะมาทำการหยอดกันค่ะ
เวลาหยอดขนมทุกครั้งนะคะ ต้องคนแป้งก่อนนะ แล้วก็ขนมชั้นที่ดีจะต้องมี 9 ชั้นนะคะ นักเรียน เดี๋ยวทำการหยอดชั้นแรกลงไป ไม่ต้องหนามากนะคะ พยายามให้มันเท่ากันเนาะ พิมพ์อาจจะแบบเตาอาจจะแบบวางไม่เท่ากันเท่าไหร่ ใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะ ประมาณชั้นละ 10 นาที ชั้นที่2ค่ะ ลงไปเลยหากเกิดว่านึ่งชั้นแรกไม่สุกแล้วเทแป้งลงไปนะคะ ขนมนักเรียนทั้งหมดเลยทั้ง 9 ชั้นมันจะไม่สุกเลย เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆให้มันสุกทุกชั้นนะคะ อย่าลืมเช็ดฝาก่อนปิดทุกครั้งนะเสร็จแล้วค่ะขนมชั้นของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ให้เย็น แล้วก็ค่อยนำไปตัดเนาะ เวลาตัดนะคะ ให้นักเรียนใช้มีด ก็คือใช้น้ำมันทาบางๆบนมีดก่อน แล้วก็ค่อยตัดเป็นชิ้นตามต้องการนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดขนมกันเลย